สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่นะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะทุกคน บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้แดดยังไม่มานะ แต่เห็นว่าน่าจะใกล้ๆมีแดดแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้ก็มาดูหมอกกันนะคะทุกคน หมอกลงในยามเช้า อากาศเย็นๆวันนี้อยู่ที่ สิบหก และก็ สิบเจ็ด องศานะคะ ก็เย็นพอสมควร เย็นก็ก็ไม่ถือว่ามาก ถ้าถ้าลงอีกสัก สิบห้านี่จะเย็นมากกว่านี้ วันนี้ตื่นเช้ามาก็ให้รู้สึกว่าเย็นมากๆเหมือนกันนะคะ รู้สึกหนาวเหน็บ ก็ฝากทุกคนมารับชมด้วยนะคะ ก็อยากจะพูดนิดหนึ่ง พอมาเจออากาศหนาวแล้วก็ให้นึกถึงน้องๆที่เขาอยู่ชายแดนนะ ชายแดนไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนนะ ของประเทศไทย ทุกคนก็ต้องลาดตระเวน ทุกคนก็ต้อง <coughs> ก็ต้องเดินป่าอย่างเงี้ย เดินป่าใช่ว่าจะเดินเหมือนชาวบ้านธรรมดา เดินก็ต้องระแวดระวัง เดินแล้วก็ต้องดูตัวดูแลตัวเอง พลาดท่าขึ้นมาก็ขาขาดอีก เพราะว่าพวกเขมรมันไม่ มันไม่ ไม่มีความยุติธรรม มันไม่มีความ ความคิดที่จะรักคนอื่นนะคะ มันไม่มีความคิดที่จะรักคนอื่น คิดจะเอาเปรียบ โกง แม้แต่แผ่นดินก็ยังจะมาแย่งอีก ทุกวันนี้ติดตามข่าวทุกวันนะ ดูดูน้องดูน้องๆทหารที่เขาทำคลิปเรียว เขาก็พูดว่าเขาก็บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาทำเพื่อคอนเทนต์หรือเปล่า แต่ว่าความรู้สึกจริงๆข้างในเขาก็คงไม่อยากจะอยู่ชายแดนแบบหวาดระแวงนะ <coughs> ขอโทษค่ะ เขาก็คงอยากจะให้มันจบๆไป รบให้มันจบ รบให้มันชนะไปเลยอย่างเงี้ย ก็น่าเห็นใจเนาะ น่าเห็นใจน้องๆทหารที่เขาอยู่ชายแดน หนาวเหน็บยังไม่พอนะคะทุกคน ความหนาวนี่รู้เลยคนที่อยู่บรรยากาศทางภาค ภาคเหนือภาคอีสานทางเหนือทางอีสานอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในป่า ความหนาวมันจะเยอะ ตอนนี้ขณะที่พูดนี่เออละอองไอไอก็ออกจากปากเราด้วยนะ เออ ออกจากปาก ก็น่าให้สงสารให้นึกถึงให้สงสารทหารที่เขาอยู่แนวแนวหน้า ก็ขอฝากผู้ใหญ่กันละกันนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะ ผู้ใหญ่ทั้งหลายที่มีอำนาจอยู่ณปัจจุบันนะคะ จะทำอะไรก็ให้รีบทำเราไม่รู้หรอกว่าใครทำอะไรยังไงที่ไหน ผลประโยชน์ยังไง เราเป็นประชาชนก็ได้รับเสพข่าวมาพอสมควร แล้วการที่เราเสพข่าวเราใช่ว่าเราจะเชื่อ แต่การตรองดูคิดดูว่ามันใช่ไหม มันก็มีส่วนที่ว่ามันจะใช่ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อ เราดูข่าวเราว่าจะเชื่อทุกข่าวก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีก็บางคนก็ปั่นเพื่อให้ ได้ยอดวิว บางคนก็ พูดเพื่อความสะใจ บางคนก็พูดเพื่อความเกลียดชัง เราเกลียดคนนี้ เราก็พูดถึงคนนี้โดยโดยที่เราเราเกลียด แต่สร้างความเกลียดชังในในในชาตินะ นึกถึงแม่ทัพกุ้งแม่นึกถึงแม่ทัพกุ้ง แม่ทัพกุ้งก็สร้างความสมานฉันท์สร้างความปรองดอง พูดไปทั่วทุกทิศทุกแดน สร้างความรัก คนในชาติ สร้างสร้างเด็กๆ ให้เด็กๆอยู่ในชาติ ให้รู้จัก รักแผ่นดินรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ รักแผ่นดินเกิดของตัวเอง คือไม่ใช่เป็นกระแสปลุกปั่น เรื่องแบบนี้ เรื่องสร้างความรักมันไม่ใช่เป็นกระแสปลุกปั่น ไม่ใช่เป็นกระแสที่สร้างความนิยม แต่มันเป็นความจริง แล้วมันเป็นความจริงที่เราทุกคนต้องมี คำว่าชาติทุกคนต้องมี เราต้องนึกถึงคนที่เขาไม่มีชาตินะ เขาไม่มีชาติ เขาอยากจะมีชาติ อยู่คนก็ต้องดูคนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน ที่เขาไม่มีชาติเป็นของตัวเอง เขาก็ต้องรบเพื่อให้เขาได้มีชาติเป็นของตัวเอง และอย่างเขมรก็เหมือนกัน เขมรก็มีชาติของเขมร แต่ชอบที่จะลุกลานชาวบ้าน ชอบจะลุกลาน ประเทศเพื่อนบ้าน เอาไปหมดทุกที่ รอบทิศทางเหนือทิศเหนือทิศใต้ออกตกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะ อะไรที่เป็นเป็นผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้ ก็ ก็จะแย่งเอาของเขามา ทุกวันนี้ การรบ ชายแดน ถ้าเขมรไม่ทำตัวแบบนั้น ไม่ทำตัวที่จะมา แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น มันก็อยู่ได้ ประเทศเราเราทำให้ประเทศเราเจริญ ไม่ต้องมีเยอะหรอก ไม่ต้องกว้างหรอกประเทศนะ ไม่ต้องอยากได้ ไปดู สิงคโปร์ก่อน ประเทศเขาติดอันดับโลกเลย ความเจริญรุ่งเรือง เขาแค่เกาะเล็กๆนะ ถ้าจะพูดไปแล้วก็คงจะเท่าบริเวณพื้นที่พื้นที่ก็น่าจะเท่าอยู่ นี่แหละเท่าจังหวัดน่านนี่ละมั้ง แต่เขาก็ทำให้ประเทศทุก เอ่อทำให้ประเทศเขาเจริญ ทุกตารางนิ้วเขาเจริญหมด เพราะฉะนั้น การมีประเทศกว้างใหญ่ไพศาล <coughs> ใช่ว่าจะ สร้างความเจริญรุ่งเรืองได้ ไปดูประเทศจีน ได้ข่าวว่าเราก็ฟังเขามานะ ประเทศจีนบ้านบ้านเขาประเทศเขากว้างใหญ่ไพศาล ร่ำรวย แต่ก็ทุก ทุกหัวระแหงทุกทุกที่ไม่ใช่ว่าจะเจริญเหมือนกันหมด มันก็มีประเทศที่มันมีก็จังหวัด ในบางทีมันก็ยากจนบางทีมันก็ไม่ได้ร่ำรวยเนาะ ผู้นำประเทศเขาไม่ได้ร่ำรวยเขาก็นำพาประเทศเขาให้เจริญรุ่งเรือง แต่เขาก็ดูแลไม่ทั่วถึงเพราะมันกว้างกว้างใหญ่ไพศาลนะ แต่ถ้าประเทศเราประเทศเท่าประเทศไทยทุกวันนี้ เราพอใจในในในเท่านี้ อย่างที่แม่กับแม่ทัพกุ้งเคยพูด เรามีอยู่เท่านี้เราก็รักษาของเราไว้เท่านี้เราพอใจในเท่านี้ของเรา ใครก็อย่ามาคิดแย่งตารางนิ้วเดียวเราก็ไม่ยอมให้ใคร นี่คือเป็นคำพูดของคนที่เขารักชาติ นะรักชาติ รักแผ่นดิน รักศาสนารักพระมหากษัตริย์ คนเราให้มีน้ำใจให้มีหัวใจแบบนี้ หัวใจแบบนี้คือหัวใจไม่ใช่เผด็จการเป็นหัวใจประชาธิปไตย ในเมื่อทุกคนรักในความเป็นประชาธิปไตย เราก็ย่อมรับฟังคนอื่น รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ว่าเขาคิดยังไงพูดยังไงเขามีความรู้สึกยังไงกับประเทศชาติของเขา ไม่ใช่มาสร้างความแตกแยกสร้างความเกลียดชังใส่ร้ายคนนั้นใส่ร้ายคนนี้ ใส่ร้ายทุกคนที่ที่ตัวเองเกลียดแต่ตัวเองมีมีโอกาสได้พูดเพราะว่าตัวเองเป็น เป็นคนที่เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ มีอะไรที่ทำให้ตัวเองพูดได้ในขณะนี้ ครูพัฒน์ภัทรสร สตอรี่ ได้มีโอกาสได้พูดเพราะมีช่องเป็นของตัวเอง ก็จะพูดในสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ ทุกคนมีชีวิต หนึ่งชีวิตเท่านั้น เกิด แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ตายตุยตุยแล้วก็ตุย ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสมบัติ ทรัพย์สินเงินทองหามากองเท่าหัวกองเท่าภูเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปได้แม้แต่ร่างกายยังเอาไปไม่ได้ไม่ใช่พูดแบบพระนะพูดแบบความรู้สึกจริงๆแบบครูพัฒน์นี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นให้คิดให้ตระหนักให้มากๆการทะเลาะเบาะแว้ง สร้างความเกลียดชังวันหนึ่งมันจะมาถึงเราถ้ามันมาถึงเรา แล้วถ้าเกิดเรา เราเกิดทะเลาะกันแล้วเราเกิด ตบตีกันแล้วฆ่ากันล่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหม โอ้ยสำหรับคลิปนี้คุยมายาวเลยนะคะทุกคนเวลาได้พูดก็จะพูดยาวๆแบบนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามาให้กำลังใจถือว่าชมบรรยากาศแล้วก็พูดคุยกันกันละกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขและปลอดภัยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ